ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เช้า ของวันเสาร์เป็นวันหยุดนะครับ ก็พอดีเห็นใบดาบนะครับเริ่มแทงยาว ออกมาบ้างนะครับเป็นบางใบ ก็เลยจะ พาสมาชิก มาทำการสังเกตในเช้านี้นะครับ ดูใบอ่อนนะครับตัวนี้นะครับที่ว่าผมบอกว่าเพลี้ยมันดูด จนใบดาบมันคดนะครับพอใบดาบคดพอออกมามันก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ เสียใบนะครับเสียใบไม่สมบูรณ์ นะครับมันก็กลางนะครับแต่ใบมันจะบิดบิดงองอนะครับ เนี่ยมันจะเสียใบใบนี้ก็เช่นกันครับ สีมันจะเป็นช้ำๆเหลืองอมเหลืองๆครับ เนี่ยมันเขาจะดูดด้านข้างนี่ครับ พอดูดปุ๊บใบกลางพอมันโตมามันก็จะเป็นใบที่ไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ มันก็จะเสียใบไปแต่อันนี้ผมฉีดไม่ทันมันเสียไป 2-3 ใบนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ฉีดไซเพอร์เมทรินไปแล้วนะครับตัวนี้ดาบนี้โอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยโอเคนะครับเนี่ยอย่างนี้โอเค แต่พอดีมาสังเกตเห็นตัวนี้นะครับใบดาบเนี่ย มันเล็กลงนะครับเมื่อเทียบกับใบพวกนี้นะครับมันเล็กลงมันสั้นลงนะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันสั้นลง ผมก็เลย มาเสริมนะครับเพื่อดึงใบดาบเห็นไหมครับมันเล็กไปนะครับเนี่ยมันเล็กถ้างี้ไม่โอเคนะครับ มันไม่โอเค มันเหมือนกับขาดอาหาร มันน่าจะไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าตอนที่ผมใส่ไปนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ย411แล้วก็พร้อมดิน ปุ๋ยหมักแต่บังเอิญน้ำมันท่วมนะครับ1 วัน 1 คืน24 ชั่วโมงแล้วน้ำที่ท่วมนะครับเต็มไปหมดเลยมันก็น่าจะนำไอ้พวกที่ว่าเป็นสารอาหารออกไปนะครับเดี๋ยววันนี้เป็นวันหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ใหม่นะครับเพราะว่าดูยอดมันไม่โอเคนะครับเนี่ย มันเล็กเกินนะครับเนี่ยมันเล็กกระจิตรีดอย่างเงี้ยมันไม่โอนะครับ มันไม่โอ แล้วใบเหลืองๆตรงนี้ ถามว่าทำไมเพราะว่าใบแก่มันเนี่ยใบมันเป็นใบที่หนึ่งคือใบแก่จัด เขาก็จะดึงตัวนี้แหละครับสารอาหารที่เขาสะสมไว้ในใบเนี่ยเพื่อไปเลี้ยงยอดเขานะครับ เพื่อไปเลี้ยงยอดเนี่ยยอดใบดาบพวกนี้นะครับไปเลี้ยงตัวนี้มันจึงทำให้ใบแก่เนี่ยเหลืองแล้วก็ร่วงนะครับมันก็จะร่วงไปเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้แสดงว่าในลำต้นเนี่ยอาหารเขาเริ่มจะ คือไม่เพียงพอในการที่จะส่งไปสู่ยอดต่างๆนี้นะครับมันอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นผมจะเติมวิธีที่1ผมได้เตรียมมาแล้วนะครับ สูตรที่ได้แนะนำเพื่อนสมาชิกไปก็คือทำเร่งยอดใบนะครับ เร่งใบดาบนะครับเนี่ย ครับให้มันยาว ก็คือสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับสาหร่ายบวกอะมิโนฉีดประมาณนี้ครับ เรียบร้อย ฉีดตอนเช้านะครับ ฉีดตอนเช้า ฉีดตอนเช้า เพราะว่าพอออกมาปุ๊บแสงแดด อ่อนๆมานะครับใบต่างๆเขาก็จะได้รับสารอาหารได้เต็มที่นะครับ วันนี้ผมก็ผสม1ลิตรแล้วนะครับนะ1ลิตรกับ1ช้อนชามันเป็นเม็ดแล้วก็ สาหร่ายทะเลก็1ช้อนชาเช่นกันนะครับ ผงอะมิโน ก็1ช้อนชาเหมือนกันนะครับ2อย่างครับสาหร่ายทะเลและอะมิโนนะครับแล้วก็น้ำ1ลิตรผมเขย่าใส่กันเรียบร้อยแล้วผมก็จะเดินฉีดไป แต่ละต้นแล้วมันก็ร่วงก็แสดงว่าอาหารมันเริ่มหมด แล้วก็อย่างที่2นะครับผมต้องมาใส่ปุ๋ยตรง ที่ดินนะครับทางดินนะครับ25 7 7หรืออาจจะเป็น6 3 3ก็ได้ผสม15 15 15นะครับแล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับใช้สูตร4 1 1ก็เหมือนคลิปเดิมที่ผมเคยทำแล้วผมใช้แบบนี้มัน ยอดมันดีใบมันออกมาได้โอเคมากกว่านะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำ ในเช้าวันนี้นะครับก็น่าจะเสร็จช่วงสายๆนะครับเพราะว่าทุเรียนมีตั้ง100ต้นก็ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ราดด้วย ฮิวมิกฟูวิกนะครับเพราะใส่ปุ๋ยเมื่อไหร่ต้องราดฮิวมิกฟูวิกทุกครั้งนะครับนั่นคือทางดินประมาณนั้นสำหรับกิจกรรมที่จะทำในเช้านี้นะครับ เห็นไหมครับ ใบแก่มันเริ่มเหลืองนะครับเนื่องจากขาด สารอาหารนะครับมันจะเป็นทุกต้นเนื่องจากน้ำท่วมแล้วพาปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่เราใส่ไว้นะครับที่เราใส่ไว้แล้วมันก็ใช้อาหารที่อยู่ในต้นเดิมนะครับที่อยู่ในที่เขาสะสมไว้ก็ไปเลี้ยงยอดนะครับเราก็จะช่วยเขาทั้งทางใบทางดินครับ ครับนี่อีกต้นหนึ่งที่ใบ ดาบ ซึ่ง ผมได้ฉีดทั้ง สัปดาห์ก่อนเป็นไวออยนะครับถัดมาอีก30ครับเนี่ย <coughs> ประมาณนี้ แล้วขณะเดียวกันนะครับ ใบเขาก็จะเริ่มร่วงนะครับเนี่ย เพราะว่าเขาเอาอาหารที่สะสมไว้ในใบแก่จัดไปเลี้ยงยอดนะครับอย่างนี้ถ้าเป็นกรณีที่ พอมียอดใบร่วงใบเหลือง สารอาหารนะครับไม่เพียงพอ <coughs> เพราะว่าต้นนี้น้ำก็ท่วมเช่นกันนะครับแล้วก็พาปุ๋ยไปหมดแล้ว ครับประมาณนี้ ครับนี่ก็เป็นพันธุ์ ตัวนี้เป็น ยายปรางนะครับเนี่ย <coughs> ขอไปครับเป็นเม็ดในยายปรางนะครับเนี่ยยอดกำลังออกมานะครับ เจอไซเพอร์เมทรินเข้าไป ยอดขาวเลยนะครับเนี่ยยอดขาวสะพรั่งเลย เจอไซเพอร์เมทรินครับ ก็ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ ก็น่าจะแสดงผลชัดเจนขึ้นนะครับให้ฉีดตอนเช้านะครับฉีดตอนเช้า ครับนี่ครับดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นยอดที่กำลังขอปุ๋ยนะครับ เป็นยอดปลีออกมานะครับเกือบ ทุกตาใบนะครับเกือบทุกตาใบ ใบก็เขียวนะครับเพราะว่าใบก็แก่จัดแล้วนะครับ ก็เริ่มแทง สายๆใส่ทางดิน ด้วยสูตร 411 ก็ฝากดูนะครับว่าสูตร 411 นั้นผมผสมอะไรบ้างนะครับผมทำคลิปบอกแล้วนะครับในเรื่องของทางดินแล้วก็ท้ายสุดพอใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็จะราดด้วยสารฮิวมิกฟูวิกทุกครั้งไปครับ